โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามิน A บำรุงสมองด้วยวิตามิน B12 สูงอ้าวพี่ๆน้องๆลองดูเป็นยังไง
อร่อย
ที่ดี
ชัดแจ่ม และดีจริง
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรง10 บาทต้องโสมพลัส
ที่วัดเสาธงทองตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พระศรีพัชโรดมเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการสร้างเครือข่ายอนุรักษ์โบราณสถานโบราณวัตถุและรุกขมรดกในชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ภายใต้งบประมาณโครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีประจำปีงบประมาณ 2564 มีนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานว่าด้วยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนายมและคณะสงฆ์ตำบลนายมร่วมกันจัดโครงการดังกล่าวขึ้นโดยมีกิจกรรมหลัก3ประการร่วมกันจัดโครงการดังกล่าวขึ้นโดยมีกิจกรรมหลัก3ประการคือการอบรมดูแลรักษาต้นไม้ตามหลักรุกขกรการจัดภูมิทัศน์ภายในวัดการบริหารจัดการโบราณสถานและโบราณวัตถุโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นพระสงฆ์เยาวชนและประชาชนจำนวน60คนในการอบรมครั้งนี้มีนายวสันต์เรืองหุยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายมกล่าวต้อนรับแนะนำประวัติชุมชนบ้านนายมและมีวิทยากรจากกรมศิลปากรให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์โบราณสถานโบราณวัตถุและการจัดภูมิทัศน์ในวัดวิทยากรจากสมาคมอนุรักษ์ศิลปกรรมและสิ่งแวดล้อมให้ความรู้ในเรื่องของการจัดภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมและการดูแลรุกขมรดกนอกจากนี้ในการอบรมได้มีการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ภายในตำบลนายมเช่นวัดเกาะแก้วซึ่งเป็นวัดที่มีความเก่าแก่อายุหลายร้อยปีมีโบสถ์มหาอุดและเจดีย์ที่คาดว่ามีอายุหลายร้อยปีรวมถึงมีต้นรังขนาดใหญ่ที่อายุเกิน100ปีวัดโบสถ์โพธิ์ทองซึ่งเป็นวัดที่อุโบสถที่เก่าแก่มีอายุประมาณ700ปีเศษโบสถ์มีลักษณะขวางตะวันวัดพระนอนมีพระพุทธรูปลักษณะเป็นพระนอนขนาดใหญ่เก่าแก่มีอายุประมาณ 1,000 ปีทางนี้เพื่อเห็นสภาพจริงของโบราณสถานโบราณวัตถุและรุกขมรดกที่ทรงคุณค่าอันจะนำมาซึ่งการสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์มรดกที่สำคัญด้านประวัติศาสตร์ของชุมชนต่อไปทั้งนี้ชุมชนบ้านนายมเป็นชุมชนที่เก่าแก่มีประวัติมายาวนานตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยต่อเนื่องถึงสมัยอยุธยามีโบราณสถานโบราณวัตถุอยู่มากมายรวมทั้งยังเป็นชุมชนคุณธรรมซึ่งมีของดีและอัตลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัวทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ผลักดันให้เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวพัฒนามรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นเพื่อต่อยอดสู่การสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนและครอบครัวในโอกาสต่อไป